เขาถามว่ามีประโยคไหนในนิยายที่ชอบไหมคะ
อ๋อ ข้อแลกเปลี่ยน มันน่ารัก
ชอบประโยคเราอยากทำแบบสิงโต <laughs> น่ารักมากเลย
โอเค กัดปากจริงไหมคะ
เราเลียวอยู่แล้วทุกคน เอา
ทุกอย่างเลียวค่ะเฮ้ยหรือว่าใช่หรือเปล่า
เบกกี้อยากเล่นฉากไหนที่สุดคะในซีรีส์
<laughs> จากไหนดี
พี่ชอบฉาก ชอบทุกฉากเลือกไม่ได้ อยากเล่นหมดเลย
ชอบฉากกัดปากเลย เอ้ยยิ้มยิ้ม
เบา
เห็นนะ
เบา น้องเบา
เห็นนะ
<laughs> เบกกี้ชอบฉากไหนใน Grab คะ
กัดจมูก
กัดจมูกน้องจะกัดอย่างเดียวเลยค่ะ
เป็นชอบ ชอบแบบงับอะไรก่อน
ใช่เบกกี้จะเป็นคนชอบแบบ
<laughs>